ครับแล้วบ่พ่อ ครับผม ห้องว่า ห้องไว้หลายบันไดพ่อ ห้องไว้หลายบันไดครับนี่
13
130,000
แม่น
ครับ ลูกพ่อใดพ่อ
ลูกครับเบิ้ม
ผมนี่ตัวใหญ่นะครับลูกบาท ห้องไว้อาหมูสวัสดีครับ
ผสมคือเจ้าตัว ครับผม
หมูมาตั้งกล้วยแล้วนะห้องไว้130,000นะครับลูกเบิ้ลพร้อมหลังเราเห็นแข้งขาใหญ่ดีนะครับขออนุญาตคุณพ่อไทยนะครับ ก่อนสิจบคลิปเฮาผม
สนใจกับไปหาโลดอยู่
อยู่บ้านใดพ่อ
บ้านนาเลี้ยงอำเภอหลองคำ
จังหวัดกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์นะ
ครับเอามาตัวเดียวเด็ดๆเลยป่ะพ่อ
นี่แม่กับลูก
ครับเมื่อกี้เพิ่นถามมาสนามสมเด็จเฮากล้วยเข่าจากโมงพ่อ
ว่ายมันจะมือเอื้อนมือเขาตั้งแต่พวกละตี
อ๋อ
3ตีอย่างพวกละ
เข่าตี 3เนาะ
ตี 1ตี 3เขานี่แหละ
เดี๋ยวผมจะบอกพี่น้องครับตี 3มื้ออื่นไปทางสมเด็จนะครับพ่อได้ นี่ครับ พ่อจำเบอร์โทรได้ป่ะผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องเขาเนี่ย
โอ้ยไม่จำอะไร
คุณพ่อหยังหาพี่น้องถามหาในตลาด
พอเสิร์ช
พ่อเสิร์ชนะครับพ่อเสิร์ช
ประเสริฐนาเลี้ยงเขาเนี่ยบ้านนาเลี้ยงตำบลสามัคคี
ครับ
อำเภอหลองคำ
ครับผมนี่ครับชุดนี้อยู่คอกหลายบ่พ่องามๆจังสิ
มีอีกซ้ำแม่ลูกหนึ่งอยู่
ครับผมนี่ครับ
กับแม่สาวอีกตัวหนึ่ง
ครับ130,000นะครับ
แม่สาวตัวหนึ่งแสนกว่า180,000แม่สาว
ครับผม แม่สาว180,000นะครับ
ครับ
อันนี้130,000 ได้แม่ลูกเนาะพ่อเนาะ
ค่อยดำ นี่แม่ลูก 130,000ค่อยดอนลูกดำ
ครับผม ครับผม
อยู่เงินดอนลูกดอน
ครับผมขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะครับให้ทายทำครับผม ตลาดบรรยากาศเฮามื้อนี้นะครับ